สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงอาวุธตัวหนึ่งที่ถูกใช้งานในสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครน และเป็นอาวุธที่ทั้งยูเครนและก็รัสเซียเนี่ยมีครอบครองทั้งสองประเทศ มันก็คือระบบขีปนาวุธอย่าง Tochka-U ชื่อเต็มของมันก็คือ OTR 21 Tochka และรุ่นที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะครับก็เป็น Tochka-U ที่มีใช้ในสหภาพโซเวียต ก็มีเข้าประจำการทั้งของรัสเซียและก็ยูเครน แม้ว่าในปัจจุบันนะครับทางรัสเซียจะมีการปลดประจำการระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้อย่าง Tochka-U แล้ว แต่ก็ยังมีเก็บในคลังสำรองเพื่อหากจำเป็นจะต้องนำออกมาใช้ ส่วนของทางยูเครน ระบบ Tochka-U ยังถูกใช้ในการทำสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างทางยูเครนและก็ทางรัสเซีย แม้ว่าในปัจจุบันบทบาทของระบบขีปนาวุธอย่าง Tochka-U จะน้อยลงอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเพราะลูกจรวดที่อาจจะเริ่มล่อยหลอ หรือมีหลายระบบถูกทำลายจากทางรัสเซีย รวมไปถึงการเข้ามานะครับของระบบไฮมาร์ชที่ทางสหรัฐส่งให้กับทางยูเครนทำให้ทางยูเครนในปัจจุบันเนี่ยก็มีการใช้ระบบ Tochka-U น้อยลง เราจะมาพูดถึงสมรรถนะของเจ้า Tochka-U รวมถึงความจำเป็นบทบาทและความสำคัญที่เกิดขึ้นในสงครามรัสเซียยูเครนที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนทุกวันนี้ว่าระบบ Tochka-U นั้นมีบทบาทและมีสมรรถนะอะไรบ้าง ความสามารถหลักๆของเจ้าระบบ OTR 21 Tochka-U เนี่ยก็สามารถยิงลูกจรวดนำวิถีนะครับมีระยะการยิงราวๆ120 กิโลเมตร นอกจากนี้ครับระบบ Tochka-U ยังสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วย แล้วจะเห็นในช่วงต้นของสงครามนะครับในช่วงที่ทางรัสเซียเนี่ยทำการรุกเข้ามาในดินแดนของทางยูเครน ทางยูเครนมีการใช้ระบบ Tochka-U ในการทำลายพื้นที่สำคัญและตำแหน่งทางทหารของทางรัสเซียอยู่หลายครั้ง แต่หลังจากสงครามนะครับกินระยะเวลายาวนาน คาดว่าในปัจจุบันเนี่ยลูกจรวดของ Tochka-U จากฝั่งยูเครนเนี่ยอาจจะเริ่มเหลือน้อย จึงไม่ค่อยมีการใช้งานให้เห็น รวมไปถึงตัวระบบของ Tochka-U เนี่ยตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของทางรัสเซียอยู่บ่อยครั้งเช่นกัน ส่วนทางรัสเซียนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประจำการระบบ Tochka-U เหมือนกับทางยูเครน และเริ่มเปิดประจำการไป ตั้งแต่ช่วงที่ทางรัสเซียเนี่ยเริ่มที่จะใช้ระบบอิสกันเดอร์เอ็มเข้ามาประจำการในกองทัพก็เริ่มทยอยปลดตอชกายูออกไปเรื่อยๆแล้วนำอิสกันเดอร์เอ็มเข้ามาประจำการแทนทางยูเครนนะครับใช้ระบบตอชกายูในการสกัดกั้นการลุกคืบของทางรัสเซียส่วนใหญ่นะครับระบบขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงแบบนี้จะถูกใช้ในการทำลายฐานที่มั่นหรือระบบอาวุธของข้าศึกแม้ว่าในปัจจุบันนะครับทางยูเครนจะใช้ระบบไฮมาร์ชเป็นระบบหลักๆในการใช้โจมตีพื้นที่สำคัญของทางรัสเซียก็ตามแต่ช่วงต้นของสงครามนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าระบบตอชกายูนั้นมีความจำเป็นและมีประโยชน์กับทางยูเครนค่อนข้างมากยูเครนนะครับใช้ในการโจมตีพื้นที่สำคัญของทางรัสเซียทั้งสนามบินทั้งศูนย์บัญชาการส่วนทางรัสเซียนะครับระบบตอชกายูเนี่ยหลังจากที่เปิดประจำการแล้วส่วนใหญ่ทางรัสเซียจะนำไปเก็บไว้ที่คลังสำรองหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินรัสเซียก็จะนำออกมาใช้แม้ว่าในปัจจุบันนะครับระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้ซึ่งเป็นระบบหลักของทางรัสเซียจะเป็นระบบอิสกันเดอร์แต่การใช้ระบบอิสกันเดอร์ในการโจมตีมันมีราคาที่ต้องจ่ายแพงกว่าอิสกันเดอร์นะครับเป็นระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้ระยะไม่เกิน500กิโลเมตรมันมีระยะการยิงที่ไกลกว่าระบบตอชกายูเมื่อต้องยิงไกลกว่านะครับลูกจรวดของมันเนี่ยก็มีราคาที่สูงกว่าระบบตอชกายูแต่ทางรัสเซียนะครับน่าจะใช้ระบบอิสกันเดอร์เอ็มเนี่ยในการโจมตีในช่วงสงครามรัสเซียยูเครนเป็นหลักอยู่แล้วและอาจจะมีการนำระบบตอชกายูออกมาใช้บ้างประปราย ต่อมานะครับเป็นประเทศที่มีระบบตอชกายูอยู่ในครอบครองโดยข้อมูลนี้นะครับผมอ้างอิงจากวิกิพีเดียก็จะมีอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานเบลารุสบัลแกเรียคาซัคสถานเกาหลีเหนือรัสเซียยูเครนซีเรียเยเมนนับตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนปะทุขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 นะครับปัจจุบันเนี่ยก็2ปีกว่าแล้วหลังจากสงครามครั้งนี้ได้เริ่มปะทุขึ้นมีระบบตอชกายูถูกทำลายไปเยอะมากและมีการนำลูกจรวดของระบบตอชกายูมาใช้เยอะมากในสงครามนี้และในอนาคตครับระบบตอชกายูก็จะเหลือน้อยลงเรื่อยๆขีปนาวุธพิสัยใกล้นะครับก็ยังมีความสำคัญทั้งสำหรับฝั่งยูเครนและก็รัสเซียที่จะใช้ในการโจมตีพื้นที่สำคัญของฝั่งตรงข้ามก็เป็นอาวุธชนิดหนึ่งที่ผมหยิบยกมาพูดถึงและมีบทบาทในสงครามที่เกิดขึ้นอยู่หลายช่วงเวลาและถูกใช้งานอย่างหนักในช่วงสงครามรัสเซียยูเครนขอบคุณสำหรับการรับฟังครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ